ทอดปลาสดไม่ได้ตากแดด จวดจวดจวด โอ้ย ส่งไปคนเดียว แตก ทอดกะเพรา ทอดปลาตะเพียนกินข้าวเช้า วันนี้กินปลา มื้อคืนกินเห็ด เปลี่ยนอาหาร ทอดปลากับปลาร้าบอง ข้าวเหนียวร้อนๆ หัวกะปิ นี่หัวไช กำลังสิเริ่มเป็นหัวไชแล้ว ปลาตะเพียนอิงมันแซ่บอยู่แล้วมัน ปลาแม่น้ำอิง ที่ไป ที่ยาก เออ อู้ เริ่มเหลืองแล้ว นั่งใกล้บ่ได้ นั่งใกล้มันแตกไข่ ปลาตะเพียน มันเหลืองก็จะเอา โอ้ย ฝนที่ตกอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นกับตก ตกห้ำเขาคนแล้ว บางคนกับเขาเหลือง บางคนกับพันเหลือง น่าจะก้มเอา
คือบ่
เดี๋ยวมาใหม่กัน ไม่ดีกันไปก่อน โอ้ย ตัวเป็นยังไง ขายังมันแข็งอยู่ เดี๋ยวเอามาเสียใหม่ใส่ ไปให้สิแหละ ไปเอามาอีก มันจะได้กินว่าเขาคือยอดจ้อยแท้ ไปปักท้องใส่ ยอดจ้อยจ้อย
ถึงเมื่อกี้นี่ก็เด็ดไว้ดิ
นี่แหละมันแตกเลย เอาเลยเด้อ มันเหลืองแล้ว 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 ส่วนออกกัน เอาน้ำมันออกกัน มาเด้อ เอฟซีเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อนี่เด้อ เหลืองอุยหุยงามแล้ว เอาชิ้นนี้ลงอีกก่อน สองชิ้น ตัว กินเลย กินเลย ทอดสองชิ้น ทอดฟืนบัดนี้ ทอดฟืน ใส่ทอดถ่าน หม้อดำต้องใส่ฟืน หม้อขาวต้องใส่ถ่าน